Go Let's go กาลิไดยาไดเด ยิง
เอากล่องมาฝากไว้ที่ส้มก็ได้นะ
เปิดไม่ได้อะ
ไปที่คนก็ได้
เลขอะไร
เลข49พอขวานะ
รถมันแบบกระตุกแบบมันวาร์ปมันมีวิธีที่จะมันจะทำให้หายไหมอ่ะ ไปกดผิดครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยเชี่ย เฮ้ยคุณกิฟต์3 5 7พี่แอมโซเลซี่ครับผมมาอีกแล้วนะครับขอบคุณนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอบคุณนะครับ
ถามจริง เขาไม่เห็นมั้ง เราลายพรางเหรอ
เอ้ยคุณกิฟต์ซับไปหนึ่งชิ้นครับ
ให้โอกาสเดี๋ยว
รันแล้วรันแล้ว
กี่ร้อย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อาวันมาแล้วมึง
เฟรมจะโดนฮอล็อกนะ สลัดฮออยู่ข้างหลัง ไม่ได้กดดันนะไม่ได้กดดัน
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นครับ
โอ้โหทางไหนก็ปวดร้าวเขาว่า และจังหวะนี้เฟรมจะทำได้ไหมเฟรมจะทำไม่ได้ครับแล้วเข้าสู่ในช่วงเวลา24นาทีสุดท้ายก่อนเข้าวง
พอล็อกแล้วนะ
และเป็นทางฝั่งของชลบุรี FC นะครับมาแล้วครับอ๋อด้วยความเร็วสูง250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วล็อกมาเลี้ยวขวาเข้าบ้านสุสานเข้าไปสุสานแล้ว ฮอสลัดไม่สลัดไม่ได้นะเพราะมันอยู่ทางโลกครับน้อง
มาเติมนี่แหละ
แล้วพบกับเพลงเซนเซียนะครับน้อง
ไหนอ่ะอุ้มอยู่
แล้วตำรวจขับมาแล้วแล้วมันจะโลกนิดนึงครับมันไม่ได้โลกครับคือมันใจมันตื่นเต้นนะเวลามันอุ้มแล้วมันโดนตำรวจไล่อะน้องมันก็ตื่นเต้นนิดนึงอะครับ โอ้ยโอ้ย ตื่นเต้นเลยค่ะพี่ขาช่วยดูด้วยค่ะพี่กำลังจะกลับบ้านน้องเฟรมจะกลับบ้านทันหรือเปล่าน้องเฟรมโดนยิงเป้งหนึ่งล้อเรียบร้อยครับเสียหลักแล้วแม่งอย่างแม่นเลยครับแม่ ผู้เล่นของฝั่ง
ไม่มีใครรับสายเลยอ่ะ
ฝั่งอะไรครับเนี่ยเห็นชื่อไม่ชัดแม่
อุ้ยอาตีมาก
เรียบร้อยครับแล้วเพื่อนมาช่วยไว้ได้ครับผมและเหลือผู้เล่นเพียง3คนในเกมนี้เท่านั้นนะครับ เอาตื่นเต้นแล้วก็เข้าใจ feel อยู่นะครับเดี๋ยวรถพังโอ้โหแล้วรถพังรถพังรถพังและมันจะรอดหรือเปล่า23นาทีสุดท้ายก่อนต่อเวลานะครับผมและชนแน่นอนนี่ไงครับผมไม่ขึ้นเหินไม่ขึ้นเหินไม่ขึ้นครับ แล้วเป็นผู้เล่นทางฝั่งของจันทร์อังคารแล้วเข้ามาช่วยแล้วเป็นจันทร์อังคารอะคาเดมี่จะทำได้ไหมครับไม่รู้เหมือนกันแล้วจังหวะนี้ขึ้นเขาไปแล้วไม่น่าจะถึงบ้านนะผมว่าเขาไปผิดทางครับ เอาแล้วหอขับอะไรครับเนี่ย ผู้เล่นของจันทร์อังคารอะคาเดมี่จะทำได้หรือเปล่าครับตอนนี้ต้องติดตามตอนต่อไปแล้วเข้าสู่ช่วงเวลา 23 นาทีก่อนจะเป็น 22 ครับ เหมือนจะมีการสับเปลี่ยนหรือเปล่าไปดักที่บงที่บ้านและชนไปที่รถดับครับผมแม่ วิ่งครับวิ่งขึ้นเขาโลกครับผมจะเอารถจะเอารถกูจะเอารถกูจะวิ่งกลับบ้านกูจะไปเอารถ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 กูจะไปกลับบ้าน แล้วโดนยิงมาเรียบร้อยโดนทับตายครับผม
ไปที่ทำงานนะ
แม่
คิดได้เลย
น่าเห็นใจชะมุย
เอาตายเหรอ
ตายเลยพี่
สลบเลย
แล้วทางฝั่งของ Police City เอ้ย Police Family นะครับเขาก็คุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วทำให้เขาได้กินไก่ไปในราวนี้นะครับผม แม่
ขอชุบเลยได้
ชุบเลยนะครับ ตรงนี้ถอนไปเคลียร์เคสอื่นเลยครับ เดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวฮอดูให้ครับ
พี่กองช่วยคุมหน่อยพี่ ระวัง
ช่วยคุมเดี๋ยวช่วยคุมเดี๋ยวช่วยคุม
ถือ taser รอ
แต่ต้องพูดถึงช็อต MVP นี่คือ
ชิปแซนเลย
เป็นของเจ้าที่ตำรวจจริงๆนะแบบมาถึงแบบเป้ง
โดนตบ
เบ้งเลยครับแม่
หมอมานี่หมอไป
น่าเสียดาย
ให้หน่อย
คุณผู้ชม